นี่สัญญาณมาแล้ว อันนี้เป็นการ test รอบ2หลังจากที่รอบแรกเนี่ย เราไป ทดสอบกันมาเนาะแล้วก็รู้สึกว่าข้างหลังโอเคหมดละเนียนหมดละเมื่อกี้เข้าโค้ง104ก็ชิว แต่ว่าข้างหน้าเหมือนมีประตอดอยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ ก็กลับมาไล่ น้ำหนักโช้คคู่หน้าใหม่หรือใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็มา test กันใหม่นะคะ รู้สึก smooth ขึ้น ปกติรถคันนี้นั่งกี่คนคะเนี่ย
ปกติก็ ส่วนมากนี่ใช้คนเดียวก็มี แฟนกับลูกสองคน
อ๋อแฟนกับลูกสาว
ไม่ได้ซื้อมาก็เพิ่งไป เพชรบูรณ์มาเที่ยวเดียวกลับไปบ้านแฟน
อ๋อเพิ่งไปเพชรบูรณ์มาเที่ยวหนึ่ง
อือฮึ เนี่ย เพชรบูรณ์เที่ยวหนึ่ง ลงใต้ไปเที่ยวหนึ่ง
ออกซ้ายเลยค่ะ ต่างกับรอบแรกไหม ต่างนะ แต่รถมันเยอะเนาะช่วงนี้เนาะใช้ความเร็วไม่ได้ คือรถรุ่นนี้นะ ล้อเดิมติดรถ feel อย่างหนึ่งล้อ16อย่างหนึ่งไม่เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่เคยลองติดรถเลยนะ ก็คือว่า
ออกมาเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ไม่ทันก็คือว่าเปลี่ยนในศูนย์เลย
อ๋อเปลี่ยนจากศูนย์แล้วเลย
อืมให้เซลล์จัดการเลย เลยไม่รู้ feeling
เราลองโยกมาเลนนี้กระทันหันปึ๊ดมา
เลยเรื่องเลยไม่รู้feeling ในล้อ18ของเขา
อ๋อเลยไม่รู้คือเปลี่ยนตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เลย
ใช่ใช่
น่าจะมีถนนเส้นไหนโล่งๆเนาะ ตอนนี้กี่โมง4 โมงหลังเลิกงาน
มันไม่โล่งนะช่วงนี้
ไม่โล่ง โค้งไปเลยค่ะ ตอนนี้โค้งได้ชิลแล้ว
แล้วถึงบอกถ้าเป็นโช้คเดิมนะโน่นอะเลนสองละ
อ๋อถ้าเป็นโช้คหนึ่งใช่ใช่มันจะไปเลนสอง
มันจะเหวี่ยงออกเลนสองละ
มันเหวี่ยงออกแล้วคือมันทำให้เราเข้าโค้งแล้วเราไม่มั่นใจ
อืม
อันนี้คือเข้าวงในสุดได้เลย ตีวงยูเทิร์นนี่ก็คือเข้าเลนขวาแล้วไปต่อได้เลยนะไม่เสียอาการ อ่ะ
เนี่ยถ้าเป็นเดิมๆนะเนี่ยอย่าง
ไง เหยียบตาแมวอย่างเงี้ยนะ
สะเทือนละ
มันจะสะเทือนประมาณไหนถ้าเป็นเดิมๆ
อันนี้ ก็ รู้สึกได้เยอะกว่านี้อ่ะ
เยอะกว่านี้เยอะแล้วก็อันนี้คือเราไม่ต้องเตรียมพวงมาลัยเราแค่แตะไว้สบายๆ
อือฮึ อือฮึ
เนี่ยคือที่เราเหยียบกันมานี่คือเหยียบตาแมวที่อยู่ตรงเส้นสีเหลืองเนี่ยค่ะมาแบบยาวๆเป็นร้อยลูกแล้ว <laughs> ซึ่งปกติเจอแค่2-3ลูกนี่ก็สะบัดนะ สะบัดแล้วเราต้องเกร็งมือแล้วมันก็จะแบบเหมือนพวงมาลัยสะเทือนไปนี้เยอะเลย
ใช่
คือสบายๆตรงนี้ค่ะดินแดนโลกพระจันทร์เลย ปกติรถเนี่ยพอช่วงล่างไม่ดีตรงนี้จะสะบัด
ถึงว่ามัน
มันจะร่อน
ถึงจะมาเบาไงก็เหอะงั้นก็ร่อน
ๆเบาก็ร่อนแล้วอันนี้ร่อนไหม
อันนี้ไม่ร่อน
ไม่ร่อนแล้ว วงซ้ายเลยค่ะ ซ้ายนี้ก็จะเป็นหลุมเยอะล้อ10 ล้อเยอะ
ถ้าเป็นเดิมๆโยกออกมาอย่างนี้นะ ร่อนละ
อ๋อถ้าโยก
ต้อง ยกคันเร่งนิดนึง
เข้าร่อง10 ล้อเนี่ยคือท้ายมันมีเหวี่ยงอยู่แล้วอะเนาะ
มีเบรกอยู่แล้ว
อันนี้คือเราเข้าปุ๊บแล้วเราออกท้ายก็ไม่เหวี่ยงด้วย เรียกว่าขับแล้วบางคนถามว่าทำไมต้องทำช่วงล่าง ทำแล้วมันขับเหนื่อยน้อยลง มันสบายมันไม่ปวดแขนบ่าคอไหล่อ่ะบางคนเนี่ยนะเวลาขับรถเนี่ยคนขับจะเหนื่อยมากเลยเพราะว่ามันเกร็งนะคะ
ใช่ ใช่
แต่อันนี้คือมันชิวๆชิวๆ
ขับปกติสบาย
การขับรถเหมือนกันพักผ่อนละ คือชิมอะที่เรียนทุกครั้งเนี่ยพี่เอกจะมีการเก็บ ประวัติไว้หมดเลยนะ แล้วก็รุ่นนี้ยังพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ
ก็เรื่องของเรื่องอะคือว่าที่เข้ามา ของพี่เอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมัยรุ่นๆนะ
ค่ะ
ก็ขับรถมาแหละก็ไปเที่ยวงานเทพนครอ่ะไปกับพวกอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็มันขับ ขากลับมาได้คู่
ค่ะ
แต่เทพนครมา200กระโดดสะพานท่าฉลอมอ่ะ
ค่ะ
ลงมาตึ้ง อยู่
อยู่ ตอนนั้นเป็นรถใคร
ตอนนั้นเป็นหัวเดี่ยวนะเป็นรถของเพื่อน
ชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร
ของรุ่นน้องของไอ้เจ้าแชมป์อ่ะ
อ๋อเจ้าแชมป์อ๋อเจ้าแชมป์เขาขับขาโหดมากเลย
อือฮึก็ไปงานเทพนครด้วยกันมา
อ่า
<coughs> ขากลับมาก็ได้คู่มา
ค่ะ
200ยาวๆมาเลย
อ๋อแชมป์นี่มา200ใช่แชมป์เคยบอกโดดคอสะพาน200
อืมใช่ก็นี่ไปด้วยมา
อ๋อไปด้วยกันเลย
ขนาดนี้ตัวหนักๆนะยังหัวลอยเลย
อ่ะไปเลยค่ะเนี่ยคอสะพานเฉียง ขึ้นลงไม่พร้อมกันแต่ว่าคุมรถอยู่แล้วอยู่เลนเดิมเลยไม่สะบัดนะคะ
อยู่
ดอกแชมป์มาเที่ยวบ้าง
ไม่เจอไม่เจอมาหลาย
ไม่เจอเลยเนาะ
ไม่เจอหลายปี
เออแชมป์หายไปพักนึงแล้วไม่รู้ไปทำมาหากินอะไรตอนนี้
เพราะว่าไป ขับขนของ6 ล้ออยู่นะ
ตอนก่อนช่วงนู้นนะเนาะเขาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แชมป์เขาไปขายปลาเขมรอะ ก่อนที่เขมรจะปิดอะนะ ช่วงนั้นจะมีรุ่งๆอยู่ช่วงนึง แต่แชมป์เป็นคนที่ขับรถเร็วมากแล้วก็ชอบแบบ ไปทำรถแข่งเนาะ
อืม
หรือว่างๆก็เอารถที่ทำเนี่ยไปแข่งด้วย
ใช่
ประมาณนั้น อันนี้ขับรถได้สบายใจยังคะ สบายใจแล้วเนาะ อ่า รอบเดียวอยู่ คือปกติเนี่ยนะถ้าเป็นช่วงหน้าเดิมนี่มันสะบัด
จะย้อยๆจะย้อย
ถ้าเราหมุนอย่างเงี้ย อ่า อันนี้คือ
ไม่
ได้ยินเสียงเลยแหละแต่ว่า
ไม่กล้าไม่กล้ากระทืบคันเร่งส่งอ่ะ
ชิว อ่าฮะ
ถ้าเป็นเดิมๆนะ
อันนี้ได้แล้ว
ได้ได้
ความนุ่มพอไหมคะ
โอเคนะ
พอใช่ไหม
แต่เรื่องคือว่า มันยังไม่รู้ feeling คนนั่งข้างหลังเท่านั้นแหละ
อ๋อ
อืม
อยากนั่งข้างหลังไหม อยากนั่งข้างหลังไหมเดี๋ยวพี่เอกนั่งให้เดี๋ยวพี่เอกขับให้
<laughs> ไม่ใช่เอาเรื่อง อ่ะ feeling คนข้างหลังบางทีแฟนนั่งอะไรนั่งเงี้ยแต่ไม่รู้นะคุยกับพี่เอกนะพี่เอกบอกว่าถ้าไปคนเดียว
อ่า อ่าค่ะ
ปรับไปอีกโหมดหนึ่งถ้าลูกเมียขึ้นก็ปรับลงมาอีกโหมดหนึ่ง
ข้างหลังเป็น3ก็ได้
มันจะ soft ลงไปหน่อย
ไปลองนั่งเลยไหม ลองนั่งเลยนี่รู้เลยนะ เอาง่ายๆลองให้เขานั่งก่อนจริงๆเบอร์นี้ถ้าเรานั่งอย่างนี้นะก็ไม่กระด้างค่ะ
อือฮึ
นะ ไม่กระด้างแน่นอน แต่ถ้า3เนี่ยจะเป็น feel รถเก๋งเลยนะ
อืม
ลองไหมเราลองปรับได้ไหม
สามอะเหรอ
ใช่เราลองปรับไปก็ได้เดี๋ยวเราหาตรงไหนที่มันปลอดภัยนิดนึง ลงไปปรับเองก็ได้เนาะโอเคเพราะว่าตอนนี้กล้องมันหลายตัวมากเลย เป็นแม่ลูกอ่อนเดินยาก ปรับไปแล้วเนาะ โอเคปรับเป็นข้างหลังข้างหลังอย่างเดียวนะ
ข้างหลังหรือข้างหน้า
ปรับหลัง หลังอย่างเดียว
เอาปรับหลังใช่ไหม
หน้าไม่ต้องนะ
ข้างหน้าไม่ต้อง
อ่ะหน้าไปก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวลงไปปรับโช้คกันแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่ออกนอกบ้านนะคะก็อย่าลืมอมลูกอมเม็ดซิงค์ด้วยนะคะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยให้แนบให้ปลอดภัยนะคะอย่างตัวกุ้งเนี้ยหน้ากากอนามัย2ชั้นนะคะแล้วก็อมเม็ดซิงค์ด้วยนะแล้วในรถเนี้ย ก็มีเครื่องกรอง นี่มีตัวกรองตัวนี้เป็นตัวกรอง UVC นะคะ UVC ที่เป็นแสงสีม่วง UVC เนี่ยที่เขาใช้สำหรับฆ่าเชื้อไวรัสโดยตรงนะคะ เขาเรียกว่า safety ในทุกโอกาสนะคะ เดี๋ยวเราจะลองว่าเฮ้ย เราลองเวอร์ชันเมื่อกี้แล้ววันนี้เดี๋ยวเราลองข้างหลัง นุ่มๆเลย แล้วลองดูว่ายังเอาอยู่ไหมนะ ดูว่าความต่างจะต่างเป็นยังไง รู้สึกต่างไหม
นิ่มลง
พี่บอก คือข้างหลังนะนั่งเหมือนรถเก๋งเลยค่ะนั่งหลับได้เลย ใช้งานบ่อยไหมคะคันนี้
ทุกวันครับ
ทุกวันเลย ตอนนี้เอารถคันนี้ไปวิ่งอะไรอยู่คะ
ก็วิ่งหน้างาน
วิ่งงาน
ก็ใช้อยู่ปกติ
แล้วถนนแบบนี้นะ กับเบอร์ที่เราปรับนุ่มลง เราจะเห็นว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะแต่เราก็ยังลูดซ้ายได้ใช่ไหมชิว
ใช่
คือข้างหน้าเราไว้แบบนี้ค่ะมันคือหักกระทันหันได้เลยเพราะเราเป็นคนขับรถไวเนาะ แต่จริงๆอะค่ะสีด้านหลังก็ไม่แข็ง แต่ถ้าเราอยากให้นุ่มเลยก็ใช้เบอร์นี้ก็ได้ค่ะ ใช่ไหมซึ่งปกติแล้วเนี่ยขนาดตอนเดิมอะที่ว่ามันแข็งกว่านี้ที่ตอนก่อนทำอะมันยังรูดอย่างนี้ไม่ได้เลย บางคนชอบถามว่าเฮ้ยถ้ามันนุ่มแล้วมันยังหนึบอยู่ไหมยังหนึบอยู่ไหมคะ
ก็หนึ่งนะ
ยังหนึบอยู่ไม่งั้นเรารูดอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน
ถ้าไม่หนึบอะถ้ารูดอย่างนี้ท้ายสะบัดสะบัดแล้ว
ค่ะ ระยะเบรกเราสั้นขึ้นด้วยนะคะได้สังเกตไหม
อืม
มันจะรู้สึกว่าเวลาเบรกแล้วมันไม่สะบัดด้วย เบรกแล้วมันอยู่แบบ คือรถอะพี่เอกก็จะทำโช้คให้มันกดล้อติดพื้นตลอดเวลา
อืม
พอมันกดพื้นติดล้อ รถมันติดพื้นตลอดเวลาปุ๊บเนี่ยเวลาเบรกทำงานได้100%ซึ่งถ้าโช้คเดิมอะเบรกทำงานได้ประมาณ60-70%คนก็เลยไปหาทำแต่เบรกไงคะ แต่อันเนี้ยพวงมาลัยก็คืออันเดิมเบรกก็คืออันเดิมแต่ประสิทธิภาพใช้ได้เต็มร้อย เราถึงเรียกว่าการ balance ระบบช่วงล่าง เป็นการตัดจากร่องสิบล้อขึ้นถนนปกติ สะบัดไหมคะ
ไม่สะบัดนะ
ไม่สะบัดเนาะ
ถามว่ามันปรับลงมาแล้วมันนิ่มนิ่มจริงแต่ว่ามันไม่โยนมันไม่สะบัดคือว่ามันนิ่มแต่มันอยู่
คือ นิ่ง นุ่มแต่อยู่ถูกต้อง
นิ่มแต่อยู่
แต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราชอบ
แต่ถามว่า อารมณ์ อารมณ์นะ
ค่ะ
สำหรับนี่นะนี่ชอบสี่มากกว่า
ชอบสี่ ถูกค่ะแต่อันนี้คือจริงๆสี่ก็อยู่อันนี้คือเราลองดูว่า
อืม
คนขับอะ คนขับรถเร็วอะ ชอบอยู่แล้วแต่ถามสามอยู่ไหมอยู่อันนี้คือ feel เวลาไปกับลูกเมียถ้าเกิดเขาอยากได้แบบนั้นเราก็มีให้นะคะ
อืม
เราอยากไปคนเดียวส่วนใหญ่ไปคนเดียวเราปรับของเราคือมันปรับไปปรับมาได้ไงมันไม่ได้เสียอะไร
ก็มันมีเคย
ค่ะ
เพื่อนนะเพื่อนมาใส่ Fortuner
ค่ะ
Fortuner ตัวล่าสุดเลยแหละ
ค่ะ
มาใส่เฉพาะข้างหลังไป
ค่ะ
ใส่เฉพาะข้างหลังมันไม่ใส่ข้างหน้ามันขับแล้วมันเหนื่อย
ค่ะ ข้างหน้ามันยังโยนอยู่ใช่ไหม
มันถามว่า ใช่ใช่ ข้างหน้ามันไม่นิ่งเขาบอกบางทีเขาบอกโช้คเดิมมันใช้ได้ถามว่าใช้ได้จริงแต่คือว่า
บางคน
มันเป็นบางคน
บางคนเขาพอของเขาแค่นั้นเนาะ
ใช่ใช่
คือบางคนทำตามงบบางคนเขาพอแค่นั้นคือเขาขอแค่ว่าท้ายไม่ดิ้นคราวนี้ไอ้การที่เปลี่ยนโช้คหน้ากับไม่เปลี่ยนเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราเป็นคนขับรถเร็วอะ
อือฮึ
น้ำมันในโช้คเดิมอะมันร้อนเร็วไงเราก็จะรู้สึกว่ามันย้วยเร็วใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นโช้คของเราเนี่ยขับไกลหรือขับเร็วมันจะไม่มีย้วยแล้วมันจะแน่นเลย มันแน่นแล้วมันหนึบ แต่ถ้าคนที่แบบว่าโช้คหน้ายังเป็นเดิมอยู่ข้างหลังเปลี่ยนคือไออาการสะบัดอะมันไม่มีหรอกแต่มันจะต่างกับเวลาที่ตอนลงคอสะพานอะความยุบไม่เหมือนกัน
อือฮึ
โช้คเดิมมันจะยุบและย้วยเร็วกว่า
แล้ว อีกอย่างเวลาเข้าโค้งอะถ้าไม่เปลี่ยนข้างหน้านี่ว่า เวลาสาดโค้งเร็วๆอ่ะมันไม่ดึงอ่ะมันไม่ดึงเข้าไม่เข้าลาย
อืม
ไม่เข้าไม่มันส่วนมากจะออก
คือเราเคยใช้แบบ
หน้ามันจะย้วยๆอ่ะ
เราเคยใช้แบบเต็มชุดแล้วไงแล้ว
ใช่
เราไปใช้แบบไม่เต็มเนี้ยเราจะรู้สึกได้
แล้วก่อนขับรถถามว่าขับรถหัวเดี่ยวเนี่ย น้ำหนักก็น่าจะมี3.5 ตันนะ
ค่ะ
106 107
ค่ะ
อืม เบรก สาดโค้งอะไรอยู่หมดนะ
ค่ะ
ก็ถือว่า ชีวิตเราฝากไว้กับมันอะ
ใช่ค่ะ คือ โช้คหลังเนี่ยข้างหลังนี่สำคัญเลยนะคะสำหรับรถคุมอยู่ไม่อยู่
ทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะก็คือว่าช่วงล่างเราต้องทำให้ดีอะคือว่า
ค่ะ ใช่
ไปไหนมาไหนอะเราใช้ความเร็วอะเราพูดง่ายเหมือนว่าฝากชีวิตไว้กับรถอะ
ถูกคือทำช่วงล่างนะพอมันเกิดอุบัติเหตุปุ๊บอะเรารอดมาจากมันสักครั้งหนึ่งเนี่ยควบคุมแล้วอะ คืออย่างตัวกุ้งเองกับพี่เอกเนี่ย เราให้ความสำคัญกับช่วงล่างยางแล้วก็เบรกมาก เพราะอันเนี้ยชีวิต
อืมใช่ครับ
คนที่อยู่กับรถอะจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้เลยว่า เครื่องแรงไม่แรงนี่ยังไม่สำคัญเท่าขนาดนี้นะ
ใช่ ก็ถึงบอกว่าถามว่ารถแรงช่วงล่างไม่ดีเห็นมีกิ้งเยอะอะ
โอ้โหถ้าแรงแล้วช่วงล่างไม่ดีนี่เขาเรียกว่า ไปง่ายเลยค่ะ
ใช่
คุมไม่อยู่นะคะ คือพวกเนี้ยคนที่ใช้รถบ่อยๆแล้วใช้รถแบบเหมือนกับเราเหมือนชีวิตอยู่ในรถอะเนาะ มันเป็นประสบการณ์อะ เชื่อไหมว่ารุ่นเนี้ยขับสี่ทำยากกว่าขับสอง
หรอ
อืม
น้ำหนักมันไม่เหมือนกันหรือไง
มันไม่เหมือนเขาทำไม่เหมือนกันด้วยนะคือไอ้น้ำหนักมันต่างกัน100 กว่าโลอยู่ละ เพราะมันมีเพลาขับหน้ากับไม่มี แล้วไอ้การล่นอะไรของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ระบบเขาไม่เหมือนกัน เซ็ตรุ่นเนี้ยตัวเนี้ยกลายเป็นตัวที่เซ็ตยากสุด เข้าโค้งได้ชิวเลย เข้าได้เท่าไหร่
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูแต่รถข้างหน้ามันช้า
พี่เห็นแบบประมาณ103หรือ104ประมาณ
อืม
แต่ก็โอเคนะ
โอเค
เข้าได้ไงนิ่ง อยากให้แน่นถ้าอยากให้แน่นนะปรับหลังเป็นเบอร์5ก็ได้นะถ้าอยากลองแน่นๆนะ ได้อีก
มันจะสะเทือนนะ
เราก็ลองดูว่าเราโอเคไหมแค่นั้นแหละ แต่สีก็โอเคอะใช่ไหมอันนี้คือ3ด้วยยังเข้าได้ชิวๆใช่ไหม
อืม แต่ถามว่าข้างหลังนิ่มนิ่มนิ่มฝ่าสี
ค่ะ เราขับไปเดี๋ยวเราก็จะชินไปเรื่อยๆแล้วคือวันนี้อารมณ์นี้ก็ปรับมันปรับแป๊บเดียวมันปรับง่ายเนาะ ถึงร้านแล้วเนี่ย แต่ยังเหลือฟอร์จูนอีก ทีนี้คือ คนไม่เยอะค่ะมีแต่รถ
อืม
มีระยะห่างให้เยอะเลย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวนะขอโทษที จะ ถอดตัวกรองก่อนฝาก รบกวนฝากลงไปด้วย
ได้ได้ได้
โอเคค่ะ ผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะพี่เอกรีวาวโชคหน้าให้ใหม่เป็นรอบที่2นะคะ เพราะว่า รุ่นนี้เขามีการ ทางบริษัทเขามีการปรับ อะไรหลายๆอย่างนะคะเราก็ต้องมาไล่หาค่าแล้วปรับเช่นกันนะคะสำหรับ D-max V-cross ตัวล่าสุดนะคะป้ายแดง4x4 นะคะกับล้อ BF ขอบ16คันนี้ก็เต็มชุดแล้วค่ะสับแทงหน้าหลังซับแรงกระแทกหน้าซับแรงกระแทกหลัง balance arm นะคะ ผ่านแล้วค่ะผ่านไหมคะ
ครับผม
ผ่านไหมคะ
โอเคครับ
ผ่านแล้วเนอะเข้าโค้งเลยสบายใจแล้วเดี๋ยวไปบอกพี่เอกอ่ะ นี่ข้างในก็ยังเหลือ Fortuner นะคะ เดี๋ยวไปแจ้งข่าวพี่เอกก่อน เอ๊สูตรนี้ใช้ได้แล้วเมมประวัตินะคะ Data สำหรับ Isuzu ตัวล่าสุด 4x4 นะคะ แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราเก็บข้อมูลมาพัฒนาต่อนะคะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ